และคู่แรกครับ มาบยางพรวิทยาคมครับจะพบกับน้องกีพิทยาคมครับ
ครับ สุกลพัฒน์ยิงไปฉลับอ้าวแล้วเข้าประตูไปเลยครับโอ้โหครับ โอ้โห สุกลพัฒน์กระแสครับ โอ้โหมันฉลับแล้วครับผู้รักษาประตูพุ่งไปแล้วครับแล้วมันปัดไม่ทันเลยครับ นี่ครับหนองกี่ครับรับแล้วโต้ฮะ จังหวะนี้เอาละครับมีจังหวะให้มาจังหวะนี้ ยังไงครับแล้วยิงเลยครับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหทางด้านของสุทธิพงศ์ปิวไทยสงฆ์ครับ
โอ้แล้วครึ่งหลังบุกมาครั้งเดียวแล้วเป็นประตูเลยครับหนองกี่วิทยาคม
ใช่ครับ
ดูโค้ชนี่นะก็นั่งติด มานั่งสำรองแล้วดูครับจังหวะจับบอลแล้วยิงด้วยซ้ายติดบล็อกยังเข้าขวาลูกนี้บอลนี่ฉลับแล้วยังไม่ให้ออกหลังแล้วเคลียร์ไม่ดีแล้วลูกนี้ตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2ครับลูกยิงของทีทัศน์แสนสุขครับหมายเลข8ครับ
โอ้โหครับมาแล้วครับมาเหลืออีก3 นาทีนะครับ
น้องกีพิทยาคมครับเฉือนเอาชนะมาบยางพรวิทยาคมไป2-1ครับ
โอ้โหครับ
พวกเขาเดินออกมาแล้วครับนั่นก็คือนครนายกวิทยาคมครับเจอกับนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครครับนี้ดีดมา ให้มาแล้วปะทะกันบอลยังไม่ออกครับแล้วตัดเข้ามาข้างในแล้วมีโอกาสแล้วจังหวะทิ้งตัวล้มผู้ตัดสินบอกว่าลุกเถอะครับ
อาจจะมีกระแทกนิดๆนะแต่ว่าก็เป็นเกมแล้วครับ
อาจจะเบาไปสำหรับผู้ตัดสินแล้วครับ
ครับ
เอาครับ ผู้ตัดสิน เอาเราขอเช็คครับ
ครับ
ขอเช็คครับผู้ตัดสินหยุดเกมขอเช็คก่อนครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไง มาดูอีกครั้งครับ จังหวะที่โดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษครับดูมุมนี้ก่อนครับ จังหวะที่ โรดรุ่งเนี่ยเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้ว
มี
เหมือนจะมีเกีย
อ๋อนะเหมือนจะเกี่ยวนิดๆนะละขานิดๆนะฮะ
เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับเพื่อความชัดเจนครับ เพื่อความชัดเจนครับเฟรมต่อเฟรมครับ นี่ครับแตะเข่าขวาเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วครับของโรดรุ่งแล้ว เหมือนนี่เหมือนจะไปเกี่ยวแตะกันหรือเปล่า
คือไปโดนขาที่ขาหลังอะฮะนิดหนึ่งอะ เอาละครับผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับจังหวะนี้ครับโอ้โหครับ
วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ไม่พลาดครับ1-0ครับขึ้นนำไปก่อนครับนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครจากธัญธรเชียงรำครับกัปตันทีมแล้วเปิดมาไม่ดีเท่าไหร่ครับติดผู้เล่นของนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครแล้วมากระแทกใช้ความใหญ่แล้วหลุดมาแล้วหลอกแล้วโอ้ตัดสินใจยิงไปเลยโอ้โห
ครับ นี่แหละครับ
เหนือชั้นเหลือเกินครับธนัทปัญญาสารครับ
โอ้โห
โอ้นี่ความแข็งแกร่งครับ3คนเอาไม่อยู่หลุดมาดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูแล้วหลอกมาเนียนๆแล้วตรงนี้ ไม่มีใครเลยครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครครับเอาชนะนครนายกวิทยาคมไป2-0ครับ พวกเขากำลังจะลงสนามครับ ค่ายบกหวานวิทยาครับจะพบกับทานปราสาทเพชรวิทยาครับ นอกจากจะหลอก เกมรับแล้วนี่หลอกยันผู้บรรยายโอ้โหแล้วดูครับไปกับบอลได้ดีเหลือเกินครับ แล้วจ่ายมาตรงนี้ตวัดยิงลูกนี้ขึ้นนำไปแล้วครับ
เรียบร้อยเลยครับโอ้
1-0ครับ จากลูกยิงของกฤติเดชเจริญบุญครับ
มาเลยครับ และดูครับโอ้โหลากมาครับลากมาจังหวะนี้และดีดให้เพื่อนและนี่ครับซัดเลยครับ
เปิดบอลยาวมา บอลตกพื้นแล้วพยายามจะพิงแล้วได้ด้วยมีโอกาสหาจังหวะจบสกอร์ยิงด้วยซ้ายลูกที่ 2-0ครับ
โอ้โห ถ้ายิงเต็มเท้าอาจจะไม่เข้านะอันนี้ยิงแป๊กๆเข้าแล้วครับโอ้โหครับ
นี่ครับคนที่ทำแอสซิสต์ครับคราวนี้เขาเป็นคนทำประตูครับพงศิริเมฆไกลครับ โอ้โห1แอสซิสต์1ประตูไปแล้วครับ
นี่ครับ ต้องบอกว่าทักษะดีครับ
ชาญวิทย์ จ่ายมาสวยครับข้างหน้ามีเติมแล้วจ่ายเข้าฮอตมาลูกนี้ครับตีตื้นได้สำเร็จครับเป็น1-2ครับ
เป็นทางด้านของ สุจินทราอาภรณ์ครับแล้วครับและแต่จังหวะนี้ครับทางด้านของทานประสาทเพชรได้บุกแล้วยิงมาลูกนี้ชนเสาและเข้าประตูไปเลยครับโอ้โหโต้มาทีเดียวครับทางด้านของยศพัฒน์ชาญอนงสุขครับ ผู้รักษาประตูจะเข้าใจว่ามันจะออกหรือเปล่าครับหรือว่ามันพุ่งไม่ทันครับลูกนี้
เนี่ยบอลตกพื้นแล้วเนี่ยมอง
โอ้โหครับ
ฐานปราสาทเพชรวิทยาครับเอาชนะค่ายบกหวานวิทยาไป3-1ครับ คู่ต่อไปครับนั่นก็คือบันนังสตาร์วิทยาครับจะพบกับวัดนาวงครับ
มีคน confirm อีกแล้วอ่ะ
ว่า
อาจารย์ฝ้ายแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ครับพอคุยเรื่องอื่นมักจะยิงกันแหละครับโอ้โห
ที่หลังผมจะคุยเรื่องอื่นไปตลอดเลย
ครับ
นะครับวัดนาวงครับออกนำไปก่อนครับ1-0นี่ครับได้
โอ้
โชว์ป้ายกันแล้วครับ นี่ครับจังหวะบังแล้วพลิกแล้วตวัดยิงด้วยซ้ายครับ
มีคนคอมเมนต์บอกต่อไปชนคานบ้าง <laughs> ไม่ให้เขาเข้าเลยเหรอ นี่ครับดีดมาลูกนี้จับบอลก็เน่าเรียบร้อยครับโอ้โหเหมือนจะไม่ดีแต่เข้าไปได้ครับทางด้านของ ณัฐวัฒน์ ธานศีลครับ
ประตูที่2ของเจ้าตัวครับแล้วก็ทำให้ทีมวัด นาวงนี่นำห่างไปเป็น2-0ครับ
แม่วัฒนาวงศ์ครับสวนกลับมาครับแล้วให้มาจังหวะนี้เคาะมาแล้วเอ็นบาลีครับมีโอกาสแล้วจะให้เพื่อนไหมไม่ให้เพื่อนครับ อ้าวแล้วเข้าประตูไปครับเอ็นบาลีครับโอ้โหครับ โอ้เอ็นฟาลีสำเร็จครับนี่ครับผลแห่งการงอนเพื่อนไงคราวที่แล้วไม่ส่งให้เองยิงเองบ้างดีกว่า
โอ้ในที่สุดก็มีประตู โอ้โหทักษะเหลือร้ายครับและยิงลูกนี้ โอ้โหดูครับจังหวะสะใจของเอ็นฟาลีครับแล้ว
ครับ
วัดนาวงครับเอาชนะบันนังสตาวิทยาไป3-0ครับ
เอาละครับแมตช์ดีครับก็คือนวมินทราชูทิศพายับครับพบกับเทศบาล3สามัคคีเอาละ ดูยังตั้งเกมไม่ค่อยได้ครับพายับวางบอลยาวมาจังหวะนี้เอาแล้วแม่นด้วยครับแล้วแม่ตัวซ้ำไม่มีแล้วครับมาเติมมาแล้วและยิงตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับโอ้โหช่วงต้นเกมนี่ เป็นทางด้านของสามัคคีวิทยาคารบุกแล้วครับจังหวะโต้กลับมาจังหวะเดียวครับและได้ประตูเลยครับ
ใน Facebook นี่ถึงก็ต้อง แท็ก ผู้ทำประตูเลยนะทิติวัฒน์สมบูรณ์ครับบอกสุดจัด แล้วมาดูจังหวะนี้แล้วได้ตีเสมอครับ1-1ครับหมายเลข16ครับอธิปันพิมพ์หล่อครับ
เอาละครับเอาแล้วล็อกกลับมาได้แล้วยิงลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับโอ้โห บอลมันกิ้งหลุนๆเข้าไปครับ
ไอ้ท่าดีใจแบบดี้พาวเส้นครับ
โอ
โอ้ช่วงนี้นะท่าดีใจแบบนี้นี่ มีให้เห็นบ่อยครับ หาจังหวะยิงครับธนบดียิงไม่ได้ดึง ดึงแล้วดึงอีกดึงจนกองหลังมากันหมดแล้วครับแล้วตรงนี้พุทธศิลป์ให้เป็นลูกจุดโทษครับ โอ้หลอกจังหวะหนึ่งแล้ว ยิงลูกนี้โอ้โหไปถูกทางครับ เซฟไว้ติดมือเลยครับ
ทางด้านของพิรพลเปิดมาลูกนี้จับบอลไม่ได้แล้วจะแก้ตัวได้ไหมและเรียบร้อยครับเสมอไป 2-2 แล้วครับ เอาแล้วครับ ได้แล้วครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับ
ลุ้นทำประตูได้ครับแล้วก็มีผู้เล่นของเทศบาล3นี่อยู่ในกรอบเขตโทษถึง2คนครับที่จะรอซ้ำอยู่ เลือกที่จะเปิดมาเสา2แล้วมงมาลูกนี้ 3-2 ไปเลยครับโอ้โห
ครับ
โอ้แล้วดูครับจังหวะที่เปิดมานี่เท้าช่างทองครับแล้วมงสะบัดยัดเสาแรกครับเทศบาล3สามัคคีวิทยาคารครับ เอาชนะ นวมินทราชูทิศพายัพไป3-2ครับ ซึ่งคู่แรกในรอบบ่ายครับนนทบุรีวิทยาลัยครับจะพบกับอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมาครับ
พยายามจะล็อกแต่ว่าไม่ได้ครับนนทบุรีโตกลับมาแล้วจังหวะนี้มีโอกาสยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหครับ แม่โตกลับมาทีเดียวได้เรื่องครับนนทบุรีครับ นนทบุรีให้มาจังหวะนี้เอาแล้วครับมีโอกาสอีกแล้วครับไต่เส้นไปครับจังหวะนี้ ธีรพัฒน์ให้มาตรงกลางแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับประตูที่2ของสุภกิจครับ
โอ้โหดูท่าเต้นครับโอ้โหดูท่าเต้นครับ
โอ้ แม่ ครับ โอ้ยน่ากลัว
เอาครับนนทบุรีโต้กลับมาคราวนี้หลุดเดี่ยวมาขึ้นมาแล้วจะตามทันไหมแล้วเลือกยิงซ้ายลูกนี้เข้าประตูไปครับลูกที่2ของสุภกิจและเป็นประตูที่3ของนนทบุรีครับแล้วมาครับ หลุดไหมแล้วจังหวะนี้ลองยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหแชทใต้คานเข้าประตูไปเลยครับธีรพัฒน์ทองบางครับโอ้โห นี่ครับจังหวะที่ธีรพัฒน์กระชากมาตรงกลางสนามมาคนเดียวเสร็จซอยเท้าสับด้วยซ้ายยิงลูกนี้เช็ดใต้คานเข้าประตูครับ
ครับ
โอ้โหแล้วบอลมันพุ่งดีจริงๆครับเอาครับกลับมาเล่นต่อครับเหลือเล่น6คนไปก่อนครับแล้วลองยิงลูกนี้ฉลับแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปครับ
โอ้โห
โอ้โห กลายเป็นว่านนทบุรีวิทยาลัยครับเอาชนะอุบลรัตนราชกัญญาวิทยาลัยนครราชสีมาไป5-0ครับ
ครับคู่นี้ครับราชสีมาวิทยาลัยพบกับหอวังครับก็ราชสีมาวิทยาลัยกำลังจะเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนแล้วครับและดูเหมือนว่าจะยิงครับ เดินถอยหลังมาจังหวะนี้ธนโชติลอยทองครับ ธนโชติปั่นมาลูกนี้เสียบเข้าไปเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้โหครับธนโชติครับ เหมือนจะซ้อมมาครับ โอ้โหครับ แม่เพิ่งเริ่มต้นเขี่ยครับดูครับธนโชติครับ ปั่นด้วยซ้ายครับไม่ถึงวินาทีใช่ไหม เขานับยังพอเป่านกหวีดมาก็เข้าเลยครับ
บอลแรกไม่ดีครับเอาครับทุ่มเข้ามา ริมเส้นโอ้โหเนี่ยโชว์ทักษะครับแล้วโตโนลูกพาสด้วยครับ แล้วจ่ายมาตรงมุมแคบๆตรงนี้ตวัดกลับมาหน้ากรอบเขตโทษไหลมา โอ้โหเล่นกันถึงพื้นที่กรอบเขตโทษแล้วลูกนี้ 2-0 ครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็น จังหวะการจ่ายบอลแล้วไปจบที่ประตูครับธนโชติจี้ครับจี้เข้าขวามาในกรอบเขตโทษได้ผ่านไป2ผ่านไป3แล้วยิงด้วยซ้ายครับแม่ 3-0 ครับ
ก็2ประตูไปแล้วครับ
ไปกับบอลได้ดีครับดูครับจังหวะไปด้วยตัวเองครับธนโชติลอยทองครับผ่านไป2ผ่านไป3 4คนแล้วก็ก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายครับ
นี่ครับ
จ่ายยัดมาตรงกลางแล้วจะพลิกไปไม่ได้ครับเจอบังอยู่ให้ซ้ายมาตรงนี้นเรศตวัดกลับมาตรงกลางแล้วยิงลูกนี้ 7-0 ครับ
7-0เรียบร้อยครับแม่
จบการแข่งขันครับราชสีมาวิทยาลัยครับเอาชนะหอวังไป7-0ครับ
จบเกมครับ
มาดูครับแฮตทริกฮีโร่ครับธนโชติลอยทองครับก็คว้าลูกฟุตบอลโวกลับบ้านไปครับคู่ต่อไปครับ ขัตติยวงศาครับพบกับกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับ เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณมา
สัญญาณ
โอเคโทษทีแล้วบอลพุ่งมาไปนี่นะครับเป็นประตูเลยครับ
นั่นไง
โอ้โหขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ครับจากลูกยิงฟรีคิกของธีรพงศ์โสวิชัยกัปตันทีมของขัตติยวงศาครับ
โอ้โหธีรพงศ์ครับ ปั่นฟรีคิกลูกนี้ครับ
แล้วธีรพงศ์มงมาอ้าวไม่ดีครับชมไม่ได้แล้วแตะหนีแล้วหาจังหวะยิงลูกนี้ 1-1 ไปเลยครับวรเมธชัยพรหมครับยิงให้กีฬาจังหวัดขอนแก่นตีเสมอได้ครับ
โอ้โห พลาดครับทางธีรพงศ์โสวิชัยครับไปมงเคลียร์ไม่ดีครับผู้รักษาประตูก่อนจิ้มง่ายๆเข้าไปครับเสมอเป็น1-1ครับกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับดูครับ โอ้โห ชัยธวัฒน์ครับ ชินวุฒิยิงจังหวะนี้เอ้า ชนเสาออกครับ
คนสุดท้ายยิงเข้าเพื่อเข้ารอบครับ แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ธีรพงศ์โสวิชัยครับ โอ้โหกลายเป็นว่าคติยะ วงศาครับ เอาชนะจุดโทษ กีฬาจังหวัดขอนแก่นไป3-1ครับซึ่งคู่ต่อไปครับคู่ที่ 9 ของสนามกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับบางกอกวิทยามูลนิธิครับพบกับมงฟอร์ตวิทยาลัยครับ
เรียกบอลแล้วทางด้านของวัชรวี ยิงเลยครับจังหวะนี้อ้าวเข้าไปเลยครับแม่โอ้โห วัชรวีสุปินตาครับ
โอ้โห ยิงแบบนี้ครับ
ครับ
เป็นประตูสิครับดูครับจังหวะนี้จะเคลียร์ เต็มกรามครับ
อัสกันครับ ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ แม่ตั้งกอหม่งแม่มันไม่มีเหลี่ยมประตูเลยครับเอาละครับลูกนี้เรียบร้อยครับ เกมเหนื่อยๆอยู่ครับแม่เป็นทางด้านของ แทนคุณนะครับ
กลางสนามแทงทะลุช่องมาจังหวะนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับมงฟอร์ดวิทยาครับ4-0ครับ
ก็จบลงไปแล้วครับมงฟอร์ดวิทยาลัยจากเชียงใหม่ครับเอาชนะบางกอกวิทยามูลนิธิไปได้4-0ครับ หมอนทองวิทยาจะพบกับศิษย์เก่าประชาพดุงวิทย์ครับ
เรามาครับหมอนทอง จ่ายทะลุช่องมาจังหวะนี้ได้ยิงสวนตัวเป็นประตูครับหมอนทองวิทยาขึ้นนำ1-0ครับ โอ้โห
แรกมาแล้วครับประตูแรกครับ
ได้ครับทางหมอนทอง บอลอยู่ตรงกลางอยู่จังหวะนี้ดีดให้เพื่อนครับ
โอ้โห
แม่เอ้าแต่ว่าเข้าไปเลยครับ
โอ้ เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห จังหวะดีดให้เพื่อนแล้วยิงสวนครับ
มา 1-2 จังหวะนี้แล้วล็อกกลับมาแล้วยิงเรียบร้อยอีกแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห แล้วบุกมาจะแหวก3ครับแล้วยิงสวนลูกนี้เป็นประตูครับ 4-0 ครับหมอนทองวิทยาครับ
ครับโอ้โห
ได้จน
ครับ
ดูว่าหมอนทองไปบุกอยู่ริมเส้นครับผู้รักษาประตูยังไม่กลับนะครับตอนนี้แล้วดูยิงสวนเรียบร้อยครับ5-0ครับหมอนทองวิทยาครับ
ถอยมาแล้วยังไงครับให้มาจังหวะนี้โอ้โหโล่งๆเลยครับแม่ 6-0 ครับ
หมอนทองวิทยาครับเอาชนะสิเกาประชาพดุงวิทย์ไป6-0ครับ